เว้าก็เว้าเถอะเนาะพี่อ้าย
อืม
เอื้อยข่อยก็ด่าก็จ่มก็เว้าให้เจ้าเบิดทุกอย่างเจ้าก็ยังทนเราได้เนาะซะแม่นเจ้าดีคักพี่อ้ายเอ้ย
อืม เอ้ามันก็ว่ากูเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะคันกูเฮ็ดซ้ำนี่บ่ได้กูสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้จังได
อืม
มันก็ว่ากูเป็นสร้างเท้าหนาอืม
เอื้อยข่อยเป็นสร้างเท่าหลังเนาะ
บ่แล้ว เอ้ยมึงก็ควรสร้างคักๆเนาะ
อืม เอื้อยข่อยเป็นคนสร้าง
เออ
อืม
คันลองกูบ่เฮ็ดตามมันมึงแน่ มันสิบ่เอาของเกี่ยวข้อกูโลดบ่
เอ้ย เจ้าก็ว่าไปเนาะพี่อ้ายโอ้ย
มันก็เป็นจังซั่นตัว
โอ้ย ขอเกี่ยวข้อเหรอวะนี่แม่โอ้ย
โอ้เกดเบิ่งดูนี่รถยี่ห้อนี่ อุ้ยมางามแท้
ป๊าดโถ
อยากได้จักคันเด้เนาะ
เออ เออเอื้อยให้ข้อยถามเจ้าแหน่
หยัง
ในชีวิตนี่เจ้าฝันว่าอยากได้หยัง
เอ้าก็นี่แหล้วความฝันแต่กี้เนาะ
อืม
อยากได้รถอยากได้บ้านอืม
โอ้
อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกมีผัวที่เว้าอยู่ในโอวาท
แล้วทุกมื้อนี่เด้เจ้าฝันว่าอยากได้อิหยัง
ทุกมื้อนี่ก็ฝันคือเก่านั่นแหล้ว
ฝันว่า
อยากได้ผัวใหม่
อืม เออ อยากได้ผัวไหม
เออ
เว้ย
ผัวซุมื้อนี่มันบ่เป็นชาติเนาะ
โอ้ยเกี่ยวกันเด้อบัดทีนี้มีแต่สิผิดกันต่อบาดทีนี้เว้ย โอ้ยยาย ข้อยภาวนาเด้เนาะ อย่าให้อันตัดสุดแล้วเด้อข้อยละคิดยาก
ฮะ อย่าให้ตัดชุดแล้ว
เออ
โอ้ยว่างหันผันเร่งเขาอยู่ว่าชุดเขาแล้วไปนอไปนออยู่
หุ้ยฟังเจ้าเว้ากับยายบ้านเว้าแล้วมันละส่งยากเว้ยยายอิหยังก็สิบ่ทันเขาเฮาแฮ่งบ้านนอก <laughs>